ไม่รู้ ผมจะไปดัดทั้งหัวเลย พี่ปาดขายของได้ดีนะพี่ปาดนะ หายยังครับคนรอดีแล้วครับผมกินยาไปแล้วมันดีแล้วครับ มีนาได้ที่วัดอิน ผมไม่รู้ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงตารางงานให้ดูครับในหน้า บ้านฟ้าคนดูน้อยมาแล้วใช่ผมไม่รู้ว่าคนดูน้อยเพราะอะไร สะสมไว้เดี๋ยวก็ โอ้ยพี่เอ๋เหรอ พี่เอ๋สวัสดีครับทรงผมทรงไหนก็น่ารักนี่พี่เอ๋ พี่เอ๋ขอบคุณนะครับขอบคุณ ปืนพ่นเงินด้วยนะครับพี่เอ๋ พี่แหม่มสวัสดีจ้า สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ คุณเอสผมอ่านทุกคอมเมนต์นะถ้าผมแบบมันไม่เยอะตอนนี้ คนมันหายไปไหนไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน มาพิษโลกมั่งไหมพิษโลกวันที่8ครับ วันที่8เล่นพิษณุโลก พี่เอขอบคุณนะครับขอบคุณน้ำหอมด้วยครับ วันที่8ครับเล่นพิษโลก วันนี้ผมไปทำผมครับสวัสดีครับพี่จุ๋มจิ๋ม
เลยนครสวรรค์
วันนี้ไปงานหรือไม่ได้ไปงานครับไปทำผมครับทุกคน <coughs> ภรรยาผมไป ทำผมครับ ผมจะไปตัดโคนผม เพิ่งติดตามน้องตกอย่างแรงน้องตกเมื่อวานพี่ไม่ทันซักไลฟ์เลยโอ้ไม่เป็นไรพี่ปัด
เรือหัก
สวัสดีครับไปเที่ยวไหนมารูนมาทำผมจ้าบ ไม่ได้ไปงานครับไม่ได้ไปงานเราไม่ได้แถววัดปาจีนอยู่นะครับปาจีนเหรอ ปาจีนมันเพิ่งหมดไปอะครับพี่สุภาพร2 คืนเลย วันนี้ไม่มีงานครับพี่ก้อยตื่นหรือยังคะเนี่ยตื่นแล้วครับ กินข้าวมา สวัสดีทุกคน วันนี้หยุด1 วันนะครับ ตื่นหรือยังคะเนี่ย น้องสวัสดีครับน้องน้ำหนาว ช่วยน้องขอจอขอใจประกาศผมน้องเห็นใช่นอนบ้านเหรอ พี่โอเปิลเปล่าผมนอนนาวาครับพี่ ผมบ้านอยู่ชลบุรีสัตหีบมันไกลเป็นคนแรกที่ติดตามพระเอกลิเกโอขอบคุณมากอันนี้ใช่แม่เล็กหรือเปล่าครับหรือไม่ใช่ ไปเจอพี่หมออีกแล้วพี่โลกพี่อยู่ชลเหรอตอนนี้อยู่อยุธยาครับ <coughs> กำลังไปอยุธยาครับ ไปอยุธยาครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ พี่ปุ๊กเปี้ยสวัสดีจ้า พี่ปุ๊กเปี้ยผมมาอยุธยาแล้วเนี่ย พี่อ้อสวัสดีครับพี่อ้อสัตนาสวัสดีครับพี่อ้อครับ พี่อ้อ พี่อ้อสวัสดีครับพี่อ้อครับ พี่อ้อครับ ติดตามมาสักพักแล้วแต่ไม่กล้าเม้นได้เลยครับเม้นได้เลยเนี่ยผม กันเองอยู่แล้วครับถ้าคอมเมนต์น้อยผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ มาพิษโลกต้องไปดูให้ได้ วันที่8เล่นพิษโลกครับ แต่ผมไม่รู้ว่าวัดอะไรผม รู้อยู่เดียวว่าเล่นพิษโลก สวัสดีครับ คุณพร พี่พรเหรอสวัสดีครับ เพิ่งพี่เลิกงานแล้วกลับบ้านก่อนนะโอเคครับ พี่ <coughs> ไปกลับบ้านดีๆนะพี่ก็อยู่อยุธยามาไม่ผมมาทำผมครับแถวแถวเซ็นทรัลแหละ วัดกวางทองบางละกำครับพี่ใช่นี่ วัดกวางทองบางละกำ บอกแล้ว